สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัยให้คุณเต็มกว่าทั้งความคุ้มครองและใจ ใหม่ พี ที ที Performa Super Synthetic เอ พี ไอ เอส เอ็น จากปตท.ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไป แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ
กลับมาช่วงนี้นะครับไปดูที่ต่างประเทศนะครับก็เป็นเรื่องราวของคนที่ขี้หลงขี้ลืม
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่า ครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นบทเรียนครั้งใหญ่เพราะว่าที่ลืมครั้งนี้เนี่ยเป็นการลืมแหวนเพชรมูลค่าห้าสิบล้านบาท
อืม ครับ อืม
นี่ฮะเป็น ของเศรษฐีนีซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจค้าเพชรนะฮะเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับเขาไปพักที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นที่ฮ่องกง
ครับ
เสร็จแล้วก็ เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็ถอดแหวนล้างมือฮะ ล้างมือเสร็จแล้วก็ลืมเก็บแหวน
ครับ
ผ่านไปสักประมาณเจ็ดนาทีได้นะครับ ก็ นึกขึ้นได้อ้าวแหวนหายเนี่ย ทำไงดีกลับไปเข้าไปที่ห้องน้ำที่เธอเพิ่งจะเข้าไปนะฮะปรากฏว่าแหวนมันหายไปแล้วอะ
ครับ
แค่เจ็ดนาทีเท่านั้นเอง ก็ไม่รู้ว่าใครเอาไป แล้วเขาบอกว่าเนี่ยแหวนวงนี้นะฮะเป็นเป็นแหวนที่ประกอบด้วยมรกตสิบหกกะรัต แล้วก็มีเพชรอีก นะฮะขนาบข้างเลยข้างละหนึ่งกะรัตกว่านะครับแล้วก็ยังมีเพชรเม็ดเล็กๆอีกหกร้อยเจ็ดสิบสี่เม็ด มูลค่าก็ไม่เท่าไหร่เองแค่ประมาณห้าสิบล้านบาทโอ้โห
ครับ อืม ห้าสิบล้าน
รวยจริงๆรวยจริงๆยอมรับ
ลืมไปได้ ห้าสิบล้านนะ
เออ นี่ตอนนี้ทางตำรวจฮ่องกงก็พยายามตามหาตัวคนที่เอาแหวนไปนะครับแล้วก็บอกว่ามีรางวัลนำจับเนี่ยประมาณสองล้านบาทสำหรับคนที่
ครับ
เอาแหวนมาคืนให้เธอได้นะฮะ
ครับ
ก็ ไม่รู้ว่า จะถูกนำไปขายในตลาดมืดหรือยังเพราะว่าเพชรพวกนี้เนี่ยเขาบอกเอามาแยกส่วนขายได้ไง
ครับ อืม
คุณบัญชาเคยลืมอะไรแบบนี้บ้างหรือเปล่า
อ่ะผมพา อืม ไม่เคยลืม ไม่มีแหวนด้วย
ไม่เคยลืมนะ
<laughs> ไม่มีแหวนราคา ห้าสิบ ล้าน
เออ
นะฮะ
อ่ะ
ล้างมือก็ล้างปกติทั่วไป
ล้างมือก็ล้างปกติ
ล้างปกติ
ถอดนาฬิกาหรือเปล่าเวลาล้าง
นาฬิกาไม่ถอด
ครับ
นาฬิกาไม่แพง ไม่ถึง
กันน้ำใช่ไหมเออกันน้ำได้เออ
ห้าสิบล้าน กันน้ำออก <laughs> นะฮะ
อ่ะ
ผมพามาดูอีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
พบเรื่องเหตุสยดสยอง
ครับ
ที่ป้ายฮอลลีวูดนะครับ ใครที่ไปเที่ยวลอสแองเจลิสแล้วก็ไปที่ป้ายฮอลลีวูดเนี่ยจะต้องไปถ่ายรูปกันไปบันทึกภาพกัน แต่ว่ามีเรื่องสยดสยองเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่เจ้าที่ตำรวจได้รับรายงานบอกว่ามีการพบศีรษะมนุษย์ชายวัยประมาณ สี่สิบ กว่าปี บนเนินเขาใกล้กับป้ายสัญลักษณ์ฮอลลีวูดนะครับที่อยู่ในลอสแองเจลิสเรื่องนี้ก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงสองคนเนี่ยเขาไปพบชิ้นส่วนโดยเขาพาสุนัขเก้าตัวเนี่ยไปเดินเล่นแถบแถบป้ายฮอลลีวูดนี่แหละครับ
ครับ
เมื่อช่วงค่ำเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาสุนัขตัวหนึ่งเนี่ยก็วิ่งไปไปยังพงหญ้าซึ่งรกนะครับแล้วก็คุ้ยขยะพลาสติกก่อนที่จะคาบอะไรบางอย่างออกมา
อืม
ก็เบอแหละครับเพราะว่าคาบศีรษะเป็นศีรษะมนุษย์โอ้โหทำให้ทั้งคู่เนี่ยก็ตกตะลึงเลยแหละนะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะควานหาร่างผู้เสียชีวิตแล้วก็มีรายงานความคืบหน้านะครับว่าพบมือเพิ่มอีกข้างหนึ่งซึ่งคาดว่าเป็นศพเดียวกันนะครับซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของคู่รักคนดัง
เออ เออ ครับ
แองเจลิน่าโจลี่กับแบรดพิตต์นะครับซึ่งอยู่ในย่านฮอลลีวูดด้วยเพียงไม่กี่บล็อกเท่านั้นนะ
อืม อ๋อตรงป้ายนั้นพอดี
ครับ
เห็นบ่อยนะฮะเวลาเวลาดูหนัง
ครับ
ของฮอลลีวูดนี่ก็จะมีป้ายนี้แหละ
ครับ อืม
โอ้ไปเจอศพตรงนั้นเลยนะฮะ
ฮะ
อ่ะมาที่ข่าวฝากประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมหน่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบชมภาพยนตร์ที่ไม่ค่อยมีฉายตามโรงปกติเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
จะมีพิธีเปิดเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งที่เก้านะครับ เทศกาลภาพยนตร์ระดับนานาชาติเพียงหนึ่งเดียวในไทยนะครับพิธีเปิดจะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้แล้วศุกร์ที่
ครับ
ยี่สิบ นะครับเวลา หกโมงเย็นที่ลานอินฟินิตชั้น ห้า พารากอนซินิเพล็กซ์สยามพารากอนนะครับแล้วก็ภาพยนตร์ที่จะเป็นภาพยนตร์ฉายเปิดเทศกาลนี้นะครับก็ มีชื่อเรื่องว่าปาดังเบซา
ครับ
ปาดังเบซาก็ คุ้นหูนะฮะ ก็เป็น อำเภอหนึ่งอะอำเภอปาดังเบซา ในจังหวัดยะลาถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
ครับ
เเรื่องนี้จะเป็นหนังเปิดเรื่องนะครับแล้วก็หนังเรื่องนี้เนี่ยไปแสดงในหลายประเทศมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือว่าโมร็อกโกนะครับ ใครที่ต้องการชมก็ไปรับบัตรชมได้ที่หน้างานเลยนะครับ ส่วนเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งที่เก้านี่นะครับก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับก็จะฉายที่โรงภาพยนตร์เอสพลานาดซินิเพล็กซ์รัชดานะครับจะมีหนังจากทั่วโลกกว่า สี่สิบ ประเทศ กว่า หนึ่งร้อย เรื่องเนี่ยมาฉายมีทั้งการ์ตูนสารคดีหนังคลาสสิก มาให้ได้ชมกันโดยเฉพาะ ที่น่าสนใจก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมเวลาบ่ายโมงครึ่งนี้นะครับจะมีการฉายสารคดีเรื่อง ห้าร้อย ปีความสัมพันธ์ไทยโปรตุเกสก็ไปดูนะฮะว่าประวัติศาสตร์ของเราระหว่างไทยกับโปรตุเกสเนี่ยเป็นแบบไหน
ครับ
อาทิตย์นี้บ่ายโมงครึ่งห้ามพลาดนะครับ
อืมก็มีหนังกว่า สี่สิบ ประเทศแล้วก็มีกว่าร้อยเรื่อง
ครับ ครับ
มาฉายให้ชมกันนะครับต้องบอกว่าหนังแต่ละเรื่องเนี่ยได้รับรางวัลมาทั้งนั้นนะครับมาอีกข่าวฝากหนึ่งครับในเรื่องของถ้าบอกคุณผู้ชมคนไหนชอบฟังเพลงคลาสสิก
ครับ
นะครับที่ Classical Kids นะครับที่สยามสมาคมเขาก็จะมีการจัดงาน เป็นรายการเพลงบรรเลงครั้งแรกนะครับก็จะมีดนตรีบัลเล่นะครับมีซิมโฟนีหมายเลขเก้าอำนวยเพลงโดยคุณสมเถาสุจริตกุลนะครับซึ่งจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเพลิดเพลินกับข้อมูลแล้วก็เกร็ดความรู้ในเรื่องของดนตรีแล้วก็คีตะนะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้เวลา สองทุ่มที่สยามสมาคมถนนอโศกนะครับ ราคาบัตรนะครับก็ ห้าร้อย บาท นักศึกษา สองร้อย บาทนะครับมีจำหน่ายที่หน้างาน ถ้าเผื่อใครสนใจก็สำรองล่วงหน้าได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก เก้า เก้า แปด หนึ่ง แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เก้า เก้า ห้า เก้า เก้า นะครับ
ครับ
โดยรายได้ทั้งหมดก็จะสมทบทุนสยามซิมโฟนีเอ็กซ์ตร้าทัวร์ยุโรปในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อที่จะเข้าร่วมแข่งขันออเคสตราเยาวชนนะครับ
เอาละครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเก็บตกจากเนชั่นค่ำวันนี้นะครับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามเราสองคนลาไปตรงนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผู้ว่าบุรีรัมย์ย้ำเอาผิดแน่ทั้งวินัยและกฎหมายหากข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐพัวพันยาเสพติดคุมเข้มตามแนวชายแดนป้องกันยาเสพติดทะลักเข้าพื้นที่ สำนักงานพระพุทธศาสนาภูเก็ตประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมปราบปรามพระปลอมทั้งไทยและเทศแต่งกายเลียนสงฆ์ตั้งกลุ่มหากินในแหล่งท่องเที่ยวดัง สวนสัตว์เชียงใหม่เปิดตัวลูกสิงโตสมาชิกใหม่สามตัวฉลองตรุษจีนทั้งหมดเกิดจากแม่มาซ่าแม่สิงโตวัยห้าปีสามเดือนพร้อมจัดกิจกรรมให้ชาวเชียงใหม่และเด็กๆได้ร่วมสนุกในการตั้งชื่อให้กับเจ้าสามตัวน้อย